สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็มาหาปลาพี่น้องเหมือนอย่างเคย <laughs> เอ้ย ไม่ได้ปลามา 2-3 วันแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรก็ถ่ายทำน้ำทะเลให้พี่น้องได้เห็น <laughs> ทะเล ทะเลกว้างใหญ่พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรจะถ่ายทำ ปลาก็ไม่ได้ถ่ายทำปลา ถ่ายทำน้ำทะเล ถ้าพี่น้องอยากมากินมาท่องมาเที่ยว อยากจะมาเที่ยวทะเล วันขึ้นปีใหม่นี้ไม่ไปไหนก็มาท่องมาเที่ยวที่ทะเล มาอาบน้ำทะเล มากินหมึก กินปู กินปลา กินหอย มีทุกชนิด ร้านอาหารก็ เราจะมาตกเบ็ดเองก็ได้ หรือว่าก็ได้ ถ้าเราจะมากินมาท่องมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย มีบริการให้ พอเช้าๆ เราก็ออกไปกินบ้าน ไปกินขนมจีน ไปกินข้าวยำบ้านๆ <laughs> เรารู้จักแล้ว แล้วเราก็มีรถเครื่องพี่น้องเอ้ย รถมอเตอร์ไซค์เขาจ้าง รับจ้างมานี่ หรือว่าเราจะเช่าก็ได้ เขามีให้ เรือเช่าเรืออะไร เรือเช่าเรืออะไรเขาก็มีเนี่ย เขามาท่องมาเที่ยวกัน ตามนี้ก็มีปูมีปลา มีเกาะมีแก่ง มาพี่น้องเอ้ย มาตกเบ็ดตกปลา เราชอบตกเบ็ดหรือว่าไม่ชอบ เราก็มาเที่ยวตามหาด เที่ยวตามบ้านบ้าน วิถีชาวบ้านของทางภาคใต้เขาอยู่กินแบบไหน อยู่ยังไง เราจะได้มาเห็นประเพณีเขา ได้กินได้ท่องได้เที่ยวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติของทะเล เราหลบลมหนาวจากภาคอีสานแล้วเราก็มาอาบน้ำทะเลมาท่องมาเที่ยว ทุกวันนี้ไปมาสะดวกพี่น้องเอ้ย มาจากภูเก็ตจะมาเกาะยาวก็มาง่ายทุกวันนี้ จะเอารถส่วนตัวส่วนอะไรมาก็ได้ มีแพมีเรือทุก ไม่เหมือนสมัยก่อน ทุกวันนี้ไปง่ายมาง่าย ไปสะดวกมาสบาย เราจะมาเที่ยวเกาะยาว หลบไปนอนภูเก็ตก็ได้ หรืออยู่ทางกระบี่ เราจะมาเที่ยวที่เกาะยาวเราก็มาได้ พังงา กระบี่ ภูเก็ต นี่เกาะยาว บ้านเราในเกาะยาว การท่องเที่ยวในทะเลพี่น้องเอ้ย มันดีอย่างหนึ่ง มันได้บรรยากาศดี ธรรมชาติสวยๆ งามๆ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมดูให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่น้อง กดติดตามให้ด้วย <laughs> สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก